ที่สวนนงนุชพัทยาโดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาร่วมพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนและส่งเสริมศักยภาพคนพิการในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลซึ่งที่ผ่านมาทางสวนนงนุชพัทยาได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับผู้พิการรวมถึงผู้สูงอายุที่ใช้รถวีลแชร์โดยเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานที่ต่างๆเช่นห้องพักห้องน้ำทางลาดสระว่ายน้ำรถชมวิวให้เหมาะสมกับการใช้งานพร้อมทั้งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุและคนพิการให้ได้มากที่สุดพร้อมกันนี้เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในเขตภาคตะวันออกและการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทยสวนนงนุชพัทยาได้จัดโปรโมชั่นสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาใจคนชอบเที่ยวที่มาเป็นครอบครัวเพียงซื้อบัตรผ่านประตูสวนสวย สี่ ท่าน ฟรี หนึ่ง ท่านส่วนชมการแสดงนงนุชโชว์และช้างแสนรู้ท่านที่สนใจสามารถซื้อบัตรเพิ่มได้ในราคา หนึ่งร้อย บาทการแสดงมีวันละ สาม รอบ คือรอบเช้า สิบนาฬิกาสามสิบนาที รอบบ่าย สอง รอบคือ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบห้านาฬิกา เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เด็กส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรเข้าชมสวนฟรี